เพื่อนๆคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ข้าวผัดปูนะคะ วันนี้ข้าวผัดปูค่ะ เราจะทานข้าวผัดปูนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เป็นข้าวผัดปูค่ะ น่าทานไหมคะ อาหารเช้า วันนี้ทานอาหารเช้าที่หนักๆหน่อยนึงนะคะ เป็นข้าวผัดปู ปกติอาหารเช้า <laughs> น่าจะเป็นกาแฟกับปาท่องโก๋อะค่ะ แต่วันนี้อาหารหนัก มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ที่น่ารักทุกท่าน มาทานด้วยกันค่ะ ข้าวผัดปูค่ะ วันนี้ทานข้าวผัดปูนะคะ เช้านี้อาหารหนักเลยค่ะ ทานข้าวผัดปูเลย ก็ฝากคลิปนี้ไว้สั้นๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมใจของ FC ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ